สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม วันนี้สิมาเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้อง นี่ ไฟหน้าครับ มันมัว มันขุ่น เห็นนี่หลายช่องเฮ็ดกันครับผม ว่าสิออกบ่ออก นี่ รถก็ 10 กว่าปีแล้วครับ 11 12 ปี มันก็เลยขุ่นมัวเป็นธรรมดาพี่น้อง เนี่ยมันเป็นฝ้าครับ นี่เบิ่ง เห็นหลายช่องเฮ็ดครับ เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิออกบ่ออก มันสิออกหรือว่ามันสิมัวครับผม นี่นะ เห็นพี่น้องเบิ่งก่อนครับผม นี่ ดูสภาพก่อนว่ามันขุ่นส่ำใด ขุ่นนะ มีหมด นี่ ตาขวา ใช่ พี่น้องผมว่าเขาสิเอาหยังเฮ็ดครับผม มา มาลองกันเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ นี่ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง แล้วมันสิออกบ่ เห็นหลายช่องเฮ็ดครับผม น้ำมันเบรก น้ำเบรกขัดตาไฟ มาเบิ่งกันว่ามันสิออกบ่ออก เอาข้างนี้ก่อน เอาข้างนี้ก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าอย่าใส่หลายครับ อันนี้มันสิกัด มันสิกัดคราบกัดหยังกัน คันสมมุติว่าเราเฮ็ดเหี่ยใส่รถนี่ นี่ถืกสีรถนี่ครับ กัดเลยเด้ เป็นฮอยเลยเด้ สีลอกเลยเด้ นี่ เพิ่นว่าอย่าเอาหลาย เอาลองเบิ่ง เอาตั้งไว้พื้นก่อนครับ เอาหน่อยหนึ่ง เอาฝา ใส่ฝาหน่อยหนึ่ง เราก็เอาใส่ผ้า เอาผ้าชุบเลยครับ นี่ ผ้าชุบเลย ผ้าชุบแล้วเราก็เช็ด นี่ ผมไปทั่วครับพี่น้อง เอา คือทรงคือเถอะล่ะ นี่ถืกสีรถนะครับ นี่ถืกสีรถ นี่ก็คือว่าล่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสิใสหรือว่ามันสิมัวกว่าเก่า ขัดเป็นวงกลมครับผม เป็นวงกลม มันโดนแล้วกะ ขัดมันโดนเนี่ย นี่ใส่วะ เมื่อกี้ ใส่เลยวะ อะไรก็ช่างมันเถอะ ขัดครับ ขัด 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 สงสัยบ่ วับ ใส่อีกพี่น้อง ผมว่ามันหน่อยไป นี่จังหน่อย อะไรจังหน่อย บ่กล้าแช่ไว้โดนครับ ย่านมันกัด ย่านมันกัดสี ทาไปเลย กดจักหน่อย เราจะมาเบิ่งความแตกต่างนะครับ ระหว่างตาขวากับตาซ้าย เราขัดข้างขวาแล้วกับข้างซ้ายที่เราพาได้ขัด มันสิออกบ่ กิ๊กบ่ เห็นไหม โอ้ ใสขึ้นเลยพี่น้อง นี่ใสอยู่ครับ เห็นเบิ่งข้างนั้นบ่เนี่ย เบิ่งข้างที่บ่ได้ขัด นี่ข้างบ่ได้ขัด โอ้โห ใช้ได้ครับผม ลองดูล่ะ ความแตกต่างอ่ะ นี่ความแตกต่างนะครับ เออ ข้างนอกไหม ความแตกต่างเกิดขึ้นทันทีครับ ก็ถือว่าใสขึ้นอ่ะ เมื่อคุณอ่ะ เออ เออ นี่พี่น้อง น้ำมันเบรกนะครับ อย่าใส่หลาย ก็ถือว่าออกอยู่อ่ะ เนี่ย ขุ่นไหม โอ้ มันแตกต่างกันเลยครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้ เห็นยูทูบเบอร์หลายคนเพิ่นเฮ็ดครับผม เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ผมก็ว่าผ่านอยู่ครับ ใช้ได้อยู่เด้อพี่น้อง มาเข้ามาขัดข้างนั้นได้บัดนี้ ลองเบิ่ง ขัดสองตาข้างให้มันใสไปเหมือนกันเลย นี่ น้ำมันเบรกนะครับเด้อ สำหรับสมาชิก FC ท่านใดมีกะ รถตามัวแบบนี้กะลองเบิ่งเด้อครับ แต่ว่าอย่า เพิ่นว่าอย่าแช่โดน อย่าเอาไว้โดนครับ มันกัด มันก็ลูบไปเลย ลูบไปใหญ่ถืกสีรถ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แค่ลูบไปซื้อมันก็ออกแล้วเนี่ย นี่ นี่ เห็นบ่ มา แค่เอาลูบมันก็เริ่ม เห็นความแตกต่างครับผม แตกต่างเลยเด้พี่น้อง นี่ เกิดมีความใสขึ้นมาทันทีเลยเด้ นี่ ใส่ไปจักหน่อย แล้วก็เอาผ้าฟางที่เขาบ่ได้จุ่มแบบน้ำมันเบรกครับ เช็ด เช็ดไปเลย ผ้าเช็ดเลย เอาให้เต็มที่พี่น้อง รถใช้การมาโดนครับผม มันก็สึกหรอแน่ธรรมดา สีสันมันเกิดคราบเกิดหยัง คันถ้าเฮาบ่ได้ซื้อน้ำยามาขัด เฮาก็ลองเบิ่งของในอู่ในเฮาเก็บไว้ครับ มันบงน้ำมันเบรก ลองเบิ่ง ก็ซอยได้ระดับหนึ่งครับผม แต่เงางามขึ้นมาอยู่เด้อล่ะ เบิ่งแล้วก็ดี เนี่ย พี่น้อง อันนี้สีตัวนี้ โอ้ มีสี ซอยสีโป้พร้อม จะมีจักหน่อยพี่น้อง อืด อันนี้คือเขาบ่ได้ซื้อมานะครับ มันเอาซื้อมาไว้แต่เช็ครถเช็คราให้แล้วน้ำมันเบรก นี่เขาก็เอามัดป้ายครับ บ่แนะนำให้ซื้อมาเฮ็ดอันนี้โดยตรงนะครับ แพงคือกันเด้ น้ำมันเบรกขวดหนึ่ง ซื้อน้ำยาขัดตาไฟได้เป็นขวดด้วยกันเด้ อันนี้แค่เอาใส่ของที่เรามีครับ ให้เป็นประโยชน์ เนาะ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรก ยี่ห้อใดก็ได้นะครับเด้อ บ่ต้องเน้นว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ขอให้เป็นน้ำมันเบรกนะครับ มีไปเอาน้ำมันพาวเวอร์มาเฮ็ดนะครับ มันได้อย่างกัน <laughs> อ่ะ ใส่กิ๊บ เดี๋ยวซอยได้ระดับหนึ่งครับผม โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ นี่เนาะ เช็ดเอาให้เบิดนะครับ ครับ น้ำมันเบรกที่เขาแปะไว้ นี่ไปถืกสีรถมันเด็ดขาด สีรถเฮานี่ด่างเลยล่ะ อ่ะ ลองเบิ่งดูบาดเนี่ย เป็นไง โอ้ ใสกริบ พี่น้อง ใสกริบเลยครับผม นี่ เบิ่งครั้งนี้นะ ตัวใช้ได้ระดับหนึ่ง ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ ถือว่าผ่านครับผม ลองแล้ว ยูทูบเบอร์ก็ให้ความรู้ หลายๆ ช่องให้ความรู้มาครับ ลองมาเฮ็ดเบิ่งก็ถือว่าผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาคลิปนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ